ครับก็ตอนนี้เราอยากจะชวนท่านผู้ชมไปรับชมสาระดีจากทางไทยเบฟครับ
เนื่องในโอกาสของวันขึ้นปีใหม่แบบไทยๆ ก็ขออำนวยอวยพรทั้งหลาย ขออานุภาพแห่งองค์หลวงพ่อโตสัมบกง ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระวิหารหลวงวัดกัลยาณมิตร ปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข
ในวันสงกรานต์ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีสติไม่ประมาทด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอดลบันดาลให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรง
ถึงวันสงกรานต์ปีใหม่แบบไทย ขอพรพระคุ้มครองให้ตัวเราและคนที่เรารักรวมทั้งบ้านเมืองของเรา แคล้วคลาดปราศจากโรคภัย ดูแลรักษาใจตัวเราเอง เริ่มปีใหม่แบบไทยให้มีความสดใสเป็นชีวิตใหม่ ที่ทุกภัยโชคร้ายทั้งหลายตามไม่ทัน มีแต่ความหวังความเจริญรุ่งเรือง รอต้อนรับเราในปีใหม่กันทุกคน
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน
ครับขอบคุณสาระดีจากทางไทยเบฟครับ